ยืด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 โอ้โห
เลยครับ เงินบ่
ตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่ร้านพิซซ่าครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมากินพิซซ่ากันนะครับผม เราจะ ชมบรรยากาศภายในร้านครับทุกคนโอ้โหตอนนี้ก็วันนี้พาพี่น้องมากินพิซซ่าครับ เราสั่งโค้กมานะครับทุกคนซื้อโค้กสั่งโค้กตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ครับ ดูครับพิซซ่ามีหลายราคานะครับมีราคา 12,000 วอน 16,000 วอน แล้วแต่เราจะเลือกนะครับผม ก็สุดยอดครับ ทุกคนครับตอนนี้คือร้านที่นี่นะครับลูกค้านี่เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยครับมา นั่งรอคิวรวมกับเราด้วยแต่เราเป็นคิวแรก สุดยอดเลยครับวันนี้ พิซซ่า โอเคครับทุกคนตอนนี้พิซซ่าเรามาแล้วครับกินเลยครับให้พี่น้องลองกินก่อนครับ
เดี๋ยว ไอพิซซ่ากันเลย
อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าเบคอน
โอ้
หน้าไส้กรอกครับทุกคนโอ้โหมีของแถมมาด้วย
ลองก่อน ลองก่อน กินได้บ่ของแถมมันมื้อนั้นคือบ่คือแท้
นี่ครับ เป็นแตงกวาดอง แล้วก็ซอสพริก
บ่เฮาบ่ได้กินน้ำจักเทื่อตัวซอสพริกเนาะ
ใช่ มันก็น่าจะอร่อยนะทุกคนอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันแล้วก็จากนี้เราก็จะกินกันนะครับผม โอเคคำแรกครับผมลองดูเดี๋ยวให้พี่น้องลองดู
ต้องทดสอบ
ทดสอบครับ
อ๋อ
ยืดยืด
ยืดหลายจังวะ
ยืดยืด ยืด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 โอ้โห
ยืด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 
ยอดอ่ะ ทดสอบ
ตัดออกเบิ่งดู คำแรกกัน
คำแรกเป็นไง ไงบ้าง สุดยอดเหมือนเดิมโอ้โหสุดยอดครับอ่ะครับทุกคนมากินด้วยกันครับ
แซ่บบ่ครับ นี่
สุดยอดเลยครับ
เอากินได้กินได้ แซ่บแล้ว
ครับทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวก็เราจะมากินพิซซ่ากันแล้วก็ รอดูคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับทุกคนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อิ่มท้องเต็มท้อง